สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมวิชัย ptt นะครับวันนี้ มาอยู่กับสาลี่ลาก นะครับตัวนี้เป็นเพลา กระบะสองเพลานะครับ ตัวนี้ช่างกำลังทำนะครับ นี่เป็นกระบะสองเพลาตัวนี้เราขายในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับทนทานแข็งแรงแน่นอนครับข้างล่างเป็นเหล็กรางน้ำทั้งหมดนะครับ เหล็กรางสามเออเหล็กรางสี่เสริมรางสามนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักที่หกตันนะครับใส่ได้แน่นอนครับหกตันนะครับ ส่วนข้อก็เป็นรางน้ำเสริมด้วยกล่องนะครับ แล้วเราก็จะมีตัว เหล็กฉากใส่ให้นะครับตัวท้ายนี่ก็คือเหล็กรางนะครับ ตัวกลางเหล็กรางแล้วก็ตัวหน้าเหล็กรางนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นเหล็กรางหมดนะครับ อันนี้มีฝาท้ายนะครับยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้ช่างกำลังทำนะครับ มีทึบข้างมีข้อข้างนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ความกว้างคันนี้อยู่ที่ เมตรแปดสิบนะครับยาวที่สามเมตรแปดสิบนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่ถึงสี่เมตรนะครับสี่เมตรมันยาวเกินไปนะครับ สามเมตรแปดสิบกำลังสวยนะครับ คันนี้ก็จะไปส่งที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เหล็กแผ่นเหล็กแผ่นปูเราก็ใช้แบบหนานะครับ อันนี้เหลือปิดเหลือปิดข้างหน้านะครับเหลือปิดข้างหน้า ตอนนี้ทำยังไม่ได้ปิดข้างหน้านะครับคันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้เราจะมี อีกตัวหนึ่งนะครับเหล็กอีกตัวหนึ่งจะมาตรงนี้อีกนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับนะฮะ มีค้ำตรงนี้ครับ กันคอหักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแกน อ่านะครับ เพลาตัวนี้ยังไม่ได้ทำ ชุดเพลานะครับกำลังเอามาสวมไว้เฉยๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ ในราคาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับรับประกันความแข็งแรงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม สาม แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด หรืออยากได้สเปคกว้างยาวเท่าไหร่โทรมาปรึกษาได้นะครับก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เลขใหญ่ราคาก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับผม ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือล้างล้อนิดนึงนะครับ พอดี อีกล้อหนึ่ง ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าใส่ไว้แค่สองล้อนะครับ ก็ตัวนี้ก็ในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตัวนี้ข้างล่างช่วงล่างก็จะเป็นเหล็กรางน้ำทั้งหมดเลยนะครับ สี่นิ้วเสริมด้วยสามตัวนี้ใส่ได้ประมาณหกตันครับ ไม่เกินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ยางนะครับ นะครับ ช่วงล่างเป็นเหล็กรางน้ำทั้งหมดนะครับ นี่ก็เหล็กรางนะครับ เหล็กรางหมดเลยนะครับ ตัวนี้ค้ำข้างๆให้เป็นเหล็กรางนะครับ อ่า ตรงไหนที่มันเป็นเหล็กราง ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กรางนะครับ นี่ฮะ นี่เหล็กรางนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กราง นะครับ เหล็กของเราเป็นเหล็กมาตรฐานมอกนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ คอก็ แปะด้านข้างด้วยนะครับ เสริมความแข็งแรงแล้วก็ ยิงตรงตัวนี้ครับ เพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ นี่ก็เพิ่งพ่นสีเสร็จใหม่ๆคันนี้ก็จะไป อำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็คันนี้คอกที่ กว้างที่สองเมตรอ่ากว้างกว้างที่เมตรแปดสิบนะครับ เพราะว่าเพลาปิกอัพเนี่ยจะใส่ที่สวยที่สุดก็คือเมตรแปดสิบนะครับ ถ้าเมตรเก้าสิบสองเมตรแล้วล้อนะฮะล้อมันจะยื่นเกินไปนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ฮะ ระยะล้อครับ มันจะโผล่ข้างเกินไปแล้วมันไม่สวยนะครับ อันนี้มันจะพอดีครับ เมตรแปดสิบนี่พอดีที่สุดของเพลากระบะนะครับ ก็คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ยาวที่คันนี้ยาวที่สามเมตรแปดสิบนะครับ คอกที่หนึ่งเมตรนะครับ จุดหูลากแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ รับประกันความแข็งแรง ตัวนี้รับประกันโครงสร้างหนึ่งปีนะครับ มีฝาท้ายนะครับ มีฝาท้าย ตอนนี้กำลังใส่ชุด อ่า ชุด อ่า ใส่ ใส่ท้ายนะครับ เดี๋ยวจะเก็บสีอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีลืมใส่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ฝาท้ายก็เป็นเปิดแบบเปิดลงนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ถอดออกได้ ในก็จะมี อ่า เรียกว่าเหล็กฉากให้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ คันนี้ก็ในราคาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรวิชัยนะครับ ศูนย์แปดสาม สามสามแปด สามห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์แปดสาม สามสามแปด สามห้าศูนย์เจ็ด แบบนี้เลยครับ ได้แบบนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้สองเพลานะครับ แต่ถ้าใครต้องการเพลากระบะก็ แบบเพลาเดียวนะครับ แต่เพลาเดียวเราจะทำให้ได้แค่ยาวสามเมตรห้าสิบกว้างเมตรแปดสิบนะครับ ตัวนี้เป็นสองเพลานะครับ ก็เพิ่มราคามานิดหน่อยครับ เพราะตัวนี้ ลูกค้าสั่งเป็นเหล็กรางนะครับ ก็เลยต้องเป็นเหล็กรางทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่าช่วงล่างนะครับ ก็เลยจะเพิ่มต้นทุนนิดนึงครับ ท่านใดที่ถ้าเป็นเหล็กกล่องเนี่ย กล่องเสริมกล่องเสริมรางน้ำเราก็จะลดราคาลงอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับเหล็กมันแพงมากนะครับ ท่านใดที่จะเข้ามา ซื้อนะครับ หรือมาสั่งทำช่วงนี้เหล็กแพงนิดนึงนะครับ เราขออนุญาต ขายราคาประมาณนี้นะครับผม ถ้าทำถูกกว่านี้เราก็ไปไม่ไหวครับ มันมีค่าช่างค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ ศูนย์แปดสาม สามสามแปด สามห้าศูนย์เจ็ด ครับ ศูนย์แปดสาม สามสามแปด สามห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้เราจะมีสะท้อนแสง มีไฟท้ายให้นะครับ มีสะท้อนแสงรอบคันนะครับ ก็กลางค่ำกลางคืน ถ้าไม่ยังไม่ได้ใช้ไฟก็จอดก็มีสะท้อนแสง เป็นของดีนะครับ ของแท้นะครับ ม้วนหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ม้วนละ หกเจ็ดร้อยนะครับ ที่ไม่สะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับ คลิปนี้ถ่ายทำนะครับ วันนี้วันที่ สี่กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ ก็ เอาเป็นเพลากระบะนะครับ สองเพลานะครับ เห็นรถเราเป็นไงเนาะครับ
รถก็เออก็ งามอยู่เด้อล่ะก็ได้พอใจอยู่
พอใจอยู่ดอกเนาะครับผม ตามสเปคสั่งอยู่ดอกเนาะครับ ตัวนี้ก็ เขาอยู่บ้านไหนเนาะครับ
บ้านผังสองไม้ตำบลขอนยุ่งอำเภอกุดจับจังหวัดอุดร
จังหวัดอุดร ผมพิมพ์หา Google พ่อเสยมาฝังสองไหม <laughs> จังใดก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายครับ สวัสดีครับ